นี้เกมนี้
โอ้ย
เกม
เฮ้ยเฮ้ยคุณชิโร่คุณชิโร่มีเป็ดด้วยเร็วเร็วจับเร็วเนี่ยน่ารักมากเลย
ดูเป็ด
เนี่ยน่ารักมากเลย
ไม่น่าใช่ละ
ดูสิ
ไม่ไม่
เออน้องน่ารักนะ
ไม่น่าไว้ใจ ไม่น่า
ดูก่อนดูก่อนเห็นไหมเนี่ย
เนี่ยเห็นน้องเดินไหมตัวจิ๊บจู้เนี่ย
อืม
เฮ้ยไม่น่าไว้ใจ
ลูบหัวได้มันมี interact มันมี interact จิ้มได้
คุณแอชกี้คุณแอชกี้บอกคนหน่อยนะมันตัวอะไรเนี่ย
เอ้ยจิ้มเร็วมัน interact ได้มัน interact ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยน้องน้องจะโดดเอาดูดูดูเนี่ย
お前はもう死んでいる。何？
เรียบร้อย
โกหกคนโกหกคนโกหกช่วยด้วย
ลูบหัวได้มันมี interact
Nope. นี่นี่
เรียบร้อย ยินดีต้อนรับสู่สุสานนะคุณรัน
กำลังบอกเลยอุ้ยอย่างตึงเลยครับ
โอ้โหอย่างตึง
ถึงว่าแล้วมันมีคนนินทานี่เอง ยิงฉันสิ เอามาฆ่าฉันสิฮีโร่ฉันอยู่นี่
ฮีโร่รีบมาฆ่าฉันเร็วๆสิ
เนี่ย มีเล่นมากเลย
เย้
ชานมตายเพราะไข่
ตายเพราะคุณชิโร่ตายเพราะคุณชิโร่ คือเธอเอาขึ้นไม่ได้เพราะว่ามันหมุน ช่วยด้วย
Oh shit. Here we go again.
Oh my god.
มาแล้ว
เร็วๆเราคนแค่
อยากรู้เหรอ
ไม่ได้
อยากรู้ใช่ไหมนี่ ความลับของจักรวาล
นะ
อยากรู้ไหม หนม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 
ใครกินอะไรแล้ว ใครกินอะไร
แล้วทำไมต้องเป็นเธอทุกทีเลยที่มาได้ยิน What?
ใจตัวเอง
จะฟาดมันเหรอฮะ เงิน
ตุ้ม ไป ฮ่าฮ่าฮ่า เงินอ้าว
เอาอันนี้
คือหยิบได้ไหมฮะ
นี่ไง มันจะมี
ไม่ได้
แป๊บนึงฮึส โอ้
Oh no. Oh no. Oh no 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 no.
พี่เน่อยู่บนคานเหรอน่าเศร้า
รถไปไหนอะ
พี่ไม่น่าขึ้นคานเลย
ยังไงวะ
อ๋อนี่ไงแล้วแล้วเขาก็เขาก็เอาเธอขึ้นไปตรงนั้นได้ไหม เฮ้ยเธอเชื่อมั่นในตัวเราหน่อย ย่อเดี๋ยวนี้ ย่อเธอเธอเชื่อมั่นในตัวเราหน่อย
ตัวระเบิด
เธอแปดมาภาพเหตุการณ์เมื่อกี้ทำให้เราใช่ไหม
เมื่อกี้เขาไม่ได้ยืนตรงนี้ไง เมื่อกี้ เมื่อกี้เขาไม่ได้ยืนตรงนี้อ่ะเธอลองก่อน
วิ่งหนีผม
อ่ะย่อย่อย่อ
อ๋อมีคนมีคนโอเค
ทุกคนดูไว้นะ
เนี่ยเห็นไหมยืนยืนได้ไหมเนี่ยเออ เด็กมันไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ
เนี่ยมันมีไอเนี่ยไอ
ของฉัน จบกันชีวิตกูจบกันชีวิตกู
หยุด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  อย่าดื้อ ไอเด็กโอ้ย
โอ้
มาดิไอเด็กเป็ดมาดิมาดิ
โอ้ยไปหมดแล้วโอ้
อ้าวใครแตกอ้าว ได้ไหมได้ไหม
นั่น เธอทำทำไมอ่ะ เธอทำทำไมอ่ะ
คือเขาจะยืนไว้
เอาไปเก็บไม่ได้เขาเจอแล้วเขาเจอ
เฮ้ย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 
ใช่ จริงเหรอ
หนู หนูไปอยู่ด้วย
เราเดินกับเด็กเป็นเพื่อนเลย ต้องเอาไอ้นั่นอ่ะ อุ๊ย
ร้อยอันเรียบร้อยอันเรียบ
เรียบร้อยพังระเบิด
พังครับพัง
อันเรียบร้อยอันเรียบร้อย
ยังยังไม่ตั้งขึ้นอีก ยังอีก ยังไม่ตั้งครึ่งจบ
เรียบร้อย
อืม
ใจกันอันนั้นถ้าแตก
เออแตก
เรียบร้อย
ถ้าแตกคือ
ต้องให้นั่นน่ะไปรอรับ
สงบ
เอางี้การตายของไซแล้วก็ของพี่ชินเงียวคือไม่ได้อยู่ที่พี่เลยเว้ย อยู่ที่ตัวคนปีนขึ้นไปล้วนๆอ่ะ <laughs> พี่ไม่ได้ทำใครตายเลย
追いかける私がいたどうかお願いかないで聞いてよ私のこの想いを。